ก็มีกลุ่มชายฉกรรจ์ท่านผู้ชมนะฮะอ้างตัวว่าเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในจังหวัดชลบุรีก็กลุ่มนี้เขาบอกเป็นอดีตทหารเรือนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจจับแล้ว4นะก็มีในออยในโอเนี่ย2เนี่ยเป็นอดีตทหารเรือนะครับในก๊อฟนะครับแล้วก็ในบอยอีกคนเนี่ยชื่อในแร่กำลังอยู่ระหว่างการหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามไล่ล่าจับกุมตัวอยู่ก็เป็นการทำให้วงการตำรวจเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งตรงนี้เนี่ยเหตุมันเกิดอย่างนี้ท่านผู้ชมนะเขาบอกไอ้แก๊งเนี้ยนะมันไปจับตัวผู้หญิงไทยเนี่ย2คนอายุราวๆประมาณสัก 25 ถึง 28 ปีก็พร้อมทั้งของกลางยาไอซ์จำนวนหนึ่งนะจับได้ที่ซอย3จอมเทียนหลังจากจับแล้วเนี่ยก็นำขึ้นรถกระบะ4ประตูไปแต่ระหว่างทางเนี่ยนะก็ซ้ำรอยเดิมอีกเอาถุงดำคลุมหัวนะท่านผู้ชมฟังไม่ผิดว่าเขาบอกว่าเอาถุงดำเนี่ยคลุมหัวและก็พาไปยังเซฟเฮาส์ก่อนที่จะเอาผู้หญิง2คนนี้ไปขังไว้ในกรงหมาร่วมกับหมานะที่มันมีพันธุ์ดุร้ายเนี่ยในกรงด้วยนะผู้หญิง2คนนี้เขาก็กลัวสิว่ากลัวว่าหมามันจะกัดเอาอะขังร่วมกับหมานะมันไม่เหลือความเป็นคนเลยเขาก็เกิดความกลัวเขาก็โทรหาแฟนหนุ่มที่เป็นชาวต่างชาติก็เรียกเงินประมาณสัก 50,000 บาทหลังจากคุยกันแล้วเนี่ยมันไม่มีหรอก 50,000 น่ะมีแค่ 16,000 บาทจะเอาไหมสรุปสุดท้ายเนี่ยก็ตกลงจบกันตรงนั้น 16,000 บาทก็เป็นการโอนสตุ้งสตังเนี่ยผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยา2ครั้งครั้งแรกเนี่ยโอนสัก 10,000 ครั้งที่2อีก 6,000 บาทนะครับหลังจากได้รับตังค์แล้วเนี่ยก็ปล่อยตัวหญิงสาวทั้งสองคนก็กลับมาถึงบ้านก็พูดคุยกันมันแปลกๆนะเราไปแจ้งความกันดีกว่าล่าสุดเนี่ยก็2คนเนี่ยไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะเขาก็ตามสืบไปสืบมาสรุปสุดท้ายเนี่ยเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าเป็นอดีตทหารเรือนะซึ่งแอบอ้างตัวเองเนี่ยกับพร้อมกลุ่มในกลุ่มเนี่ยนะครับชายฉกรรจ์อีก4คนเนี่ยนะฮะว่าเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่รอช้าแล้วท่านผู้ชมไปตามสืบสวนจับกุมมาได้แล้ว4เหลืออีก1ที่ยังหลบหนีอยู่เขาบอกจากการตรวจสอบประวัติเนี่ยพบว่าในโอเนี่ยเป็นอดีตทหารเรือเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วช่วงปลายปี63ปีที่แล้วนี่เองนะฮะอุ้มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาทุบเรียกเงินหลายแสนบาทโดยอ้างว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนี้นะค้ายาเสพติดก่อนจะปล่อยตัวนักท่องเที่ยวไปนักท่องเที่ยวก็ย้อนรอยครับกลับมาแจ้งความล่าสุดตำรวจก็จับและอยู่ระหว่างการประกันตัวและก็รอศาลเรียกเกิดเหตุอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะผมเชื่อว่ามันจะมีอีกอย่างเรื่อยๆแต่จะเป็นข่าวหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะก็มีทั้งตำรวจจริงตำรวจไม่ดีตำรวจดีบ้างปะปนกันไปนะก็ที่ไม่ใช่ตำรวจก็มีก็ไปทำเหตุการณ์อย่างนี้แหละนะบ่อยๆตำรวจก็ต้องเข้มงวดหน่อยนะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะยาเสพติดถามว่าจับแล้วดีไหมดีแต่มันจะไม่ดีตรงที่เรียกเงินเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเป็นหูเป็นตากันดูแลซึ่งกันและกันนะฮะขอบพระคุณครับ